Nein, Luzen machen. Mix. Nein, open, ja, der Mix. Thank you. Good.
Ja.
<laughs> Schöner Ben, schöner Ben.
Top 1.
สิบชอบเบน Schöner Ben, schöner Ben. สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาเที่ยว มาเที่ยวเมืองอินเตอร์ลาเคิน นักท่องเที่ยวเริ่มมีมา อินเตอร์ลาเกนเด้อ มาเบิ่งนักท่องเที่ยวเด้อ
Das geht wieder auf dem Hotel oben. Wir
Ja, I should make.
Mach jetzt zeigen, dann von oben auch.
อ๋อ นั่นติ ทั้งเทิงสูงๆพุ่นโรงแรม
Wieder oben Hotel.
เป็นนั่งกิน
Hotel.
เป็นนั่งกินกาแฟ มีนักท่องเที่ยวอยู่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ อินทลาเกิน ตรงนี้ก็กบพี่น้อง ไปรษณีย์กบ สวิตเซอร์แลนด์เด้อ อินทลาเกนสวิตเซอร์แลนด์
Steinbock.
สไตล์บอก
Holz.
สไตล์บอก
Zeigen Steinbock.
สไตล์บอก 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 ยะ สไตล์บอก สไตล์บอกกินฟองดู สไตล์บอกฟองดู <laughs> อินทลาเกนสวิตเซอร์แลนด์ เข้าฮะ หนาวมากเลย 20 people look now. <laughs> วิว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  What is that? Alarm. Auto alarm. เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ อินทลาเกนเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ นี่ก็คือ อินทลาเกน นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีเนาะ นักท่องเที่ยว ฮะ <laughs> ไป 27 people look <laughs> เข้าอะ I make good. I take this <laughs> T-shirt. 30 people looking. <laughs> เมืองอินเตอร์ลาเกน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ holiday สวิตเซอร์แลนด์ ปรู ปรูปรูปรู ร้านของชำร่วย ร้านของชำร่วย นาฬิกาสวยหรู ว้าว สวยไหมฮะ นาฬิกาสวย expensive อู้ สวยมากเลย